สวัสดีครับ ท่านสมาชิก ชมรมคนชอบหมี วันนี้ฝนไม่ตกครับวันนี้ ถือว่าใช้ได้เลย ไอ้เหี้ยเมื่อวานนี้แม่งโง่ ตกแม่ง สามทุ่มค่อยเลิกอ่ะ กูอัดคลิปเสร็จมึงเลิกตกอ่ะ อีเวนโอ้ย แบบว่า มาเนี่ยออสอีมาเนกัน อีมาเนกัน วันนี้จะเราจะมาเล่นเด็ก วัด บีบแต่ทำไมเนี่ย ไอ้แม่งเอ้ย ผมพูดไม่ค่อยเพราะนะ ขออภัยนะ ขออภัยด้วย พี่พูดไม่เพราะ เพราะพี่ไม่มีใครสั่งสอนเอง เกิดมากูอยู่คนเดียวแล้ว ชีวิตทั้งอาภัพ หวังว่าจะไม่ถือสากัน ครับ มันก็น่าจะเหมือน เออเยี่ยมไหม ไอ้ชูมันเหมือนกันไอ้ชู โอเค น้องผู้หญิงก็น่าจะ เอาไม่เดินเลย เอา เอาทำไมเป็นไม้กายสิทธิ์ อ๋อ จะเป็นไม้กายสิทธิ์กับสินะ เฮ้ย แล้วไอ้แมววะ ไอ้แมวมัน สวัสดีวัยรุ่น ไอ้แมวมีชุดไหม เออ อะไรวะ ไอ้แมวน่าจะมีอะไรเยอะๆหน่อยเนาะ ถ้ากูเล่นมาไอ้เกมนี้ไม่เคยทำให้ไอ้แมวมันมีอะไรสักอย่างเลย มีแต่พลังพิเศษอะ เอ้ยหรือ <coughs> หรือว่ามีพลังใหม่ พอส ไม่ใช่ เออ ยิงตัวเองทำไม พี่รู้ว่าน้องหล่อ คาถาลูกไฟ ไป โอเค ไม่มีอะไร <coughs> มาด้วยกันหน่อย มา ตามมา ซูเปอร์ฮีโร่ ในเวลาสั่งสอนมารยาท ต่อให้มันรู้ซึ้งถึง เอ้า มันอย่าไปต่อย เอาทำไมไม่ต่อยตำรวจ เออ ให้มันกลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่ซะ เออ รูปร่างใช้ได้ ผ่านนะเนี่ย ผ่านนะ จัดว่าผ่าน มันตี ตีตำรวจดี ไม่ใช่ ไม่ให้มึงตีอย่างนั้น ยอมมัน ยอมมันดิ ยอม จงยอมมัน อะไรวะ โอ้กูลืมไปอีนี่มันเป็นซูเปอร์ฮีโร่ เอ้าไม่มีของอะไรเลยโอ๊ะโอ้โห ตำรวจรังแกเด็กอะโอ้โหมันไม่เกินไป ผมเป็นแค่เด็กเองนะตำรวจจัง ทำไมตำรวจจังถึงทำกับพี่ได้ ตำรวจจังอย่าฆ่าพี่ เอ้ยอย่าฆ่าหนู <laughs> ดูเอาละครับเซบาดูช็อกกอ ว่าแต่น้องผู้หญิงไปไหนวะ อือโนอุโนอูดูดาเอื้อ ไอ้หนูไอ้หนูลุกขึ้นอย่ายอมแพ้มัน ขึ้นรถดิ สวย แค่ขึ้นรถชีวิตก็แจ่มใส พี่ชายช่วยด้วยพี่ชาย พี่ชายหน้าหล่อ พี่ชาย จงกลายเป็น ซูเปอร์ฮีโร่ อะไรกัดตูดกูเฟนอึคัน พี่ช่วยกูด้วยดิ อะไรอะไรอะไรเอา เอาไม่ใช่อย่างนี้ เอาได้เวลา ยอดเยี่ยมมากพี่ชาย ไม่แล้วไม่แล้ว กูชนมันมันยิงกูด้วยเนี่ยจะไปชนมันนะมึง ชนปั๊วยิงป้าเลยเนี่ย เพราะพี่สาวคนสวยว่ายังไงเอ่ย หัวร้อนอยู่นี่หว่า ต้องกลายเป็น robot เอาเอาเอาทำไมหน้าจอเลื่อนไม่ได้เอา เอาหน้าจอเลื่อนไม่ได้ไอ้เหี้ยเป็นไรวะ เอา แล้วนี่วิ่งมานี่ทำไม เอาไอ้เหี้ยมือถือกูรวนละ คุณผู้ชมครับ ได้เวลาต้องซื้อมือถือใหม่แล้วล่ะนะครับนะ <laughs> ไม่ผมขอเวลาเก็บเงินก่อนนะครับตอนนี้ยังเก็บเงินอยู่ โอ้ ผมกินเยอะด้วยสิแม่งใช้วันหนึ่งแม่งเป็นบานเลยอะ บานตะโปเลยนะครับแดกเยอะ อย่าไปแดกเยอะครับแดกเยอะมันเสียเยอะ นะครับแดกเยอะเอาตัวนะ ไม่ได้สูบยาไม่ได้กินเหล้าไม่ได้ การพนันอะไรทั้งสิ้นเลยนะ แม่งแดกเยอะแม่งใช้เงินเหมือนมันใช้ไปเยอะมันก็เยอะนะ <laughs> เหี้ยแม่งใช้ วิกละหกเจ็ดพันโอ้โหควายทำห่าอะไรวะ กูยังงงกับตัวเองเลยเนี่ยเอาไปทำเหี้ยอะไร เออไปใช้ทำเหี้ยอะไรอยู่ งั้นก็กินน้อยๆนะครับนะ กินมื้อกินค่ำกินเช้ากินแลงก็ว่ากันไป เฮ้ยหรือว่าผมจะอดข้าวเช้าวะ เอ้ยอดข้าวเช้าไม่น่าได้ อดข้าวเที่ยงไหมถ้าข้าวเที่ยงก็ไม่ยิ่งไม่ได้เลยอะนะครับ <laughs> อดเยอะๆแม่งตายอะ ในโลกใบนี้ <coughs> ในโลกใบนี้ไม่มีใครอดข้าวได้หรอก ถึงมึงอดได้มึงก็ มึงก็โหดเท่านั้นแหละ <laughs> ไม่มีอะไรหรอก มาอยู่กับพี่หน่อยน้องสาว มาเลย เฮ้ยไอแมวไอแมวไอแมวดีกว่าเฮียเฮ้ยอะไรวะ ไอแมวยิ่งเหมาะด่านนี้ เออเน็ตไป เปลี่ยนตัว โชว์ให้จริง ไม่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  เอ้ยอะไรวะ เฮ้ยพี่นี่อะไร เฮ้ยแปลกๆเดี๋ยวเมื่อกี้นี่อะไรวะ เอามา แปลกมากเมื่อกี้นี่มีเสียงปรีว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 ี เนี่ย อะไรวะกูงงเมื่อกี้เนี่ย สีเล่นนะงงอ่ะมึงรู้ไหม ตามพี่มาไอ้พวกไอ้พวกอึออะไรกัดกูวะเนี่ยเวนเอ้ยโอ้ยเป็นอะไรกับสีเนี่ย สียังไม่ได้ยัดตูดคนเลยนะทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย มาตามมาแล้วแล้ว โอ้ชื่อชื่อป้าย แบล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 อ่านไม่ออกจบรู้เรื่อง <laughs> กูอ่านไม่ออกก็ไป ห้าร้อยเอาไปทำอะไรดี เอ้ยจริงด้วยซื้อของเล่นแมวดีกว่า พี่สาวสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ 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 เสียงอะไรวะอ๋อตำรวจไอ้เหี้ยกูว่าอยู่ เรามีเรื่องกับตำรวจนี่นะว้าจ้าน้องแมวว้าว้าจ้า เฮ้ยจ้าเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจ้า เฮ้ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยเฮ้ยปุ๊บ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  เฮ้ยโอ้ยยังเท่ว่ะเหี้ยปุ๊บปุ๊บไม่เขินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปุ๊บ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  ปุ๊บ ตามพี่มาพี่น้องแมว ไปตามพี่มาไหม มานี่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  อาอาแมวน้อยอาแมวน้อย อะคือไม่รักฉันแล้วเหรอทำไมตามไม่ตามฉันมาละจ๊ะ ไอแมวน้อยไอแมวน้อย อามาสิจ๊ะอามาสิจ๊ะอามาสิจ๊ะ ไปไปจุดไฟกันดีกว่าแมวน้อยแมวน้อยแมวน้อย เออติดหาอะไรเนี่ยเกะกะเอาไปเอ้ย ตามมา ลูกแมว เอาพวกมึงเนี่ยไปเลี้ยง ปัดกวาดเช็ดถู ปัดกวาดเช็ดถู มันคืองานของเรา ลูกแมว ไม่แมวไม่มากับกูช่างแม่ง พอเถอะ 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 พอดิเฮ้ย เอ้ายังไงวะ เออ เลิกไปแล้ว ลาก่อนไอ้พวกโง่ จงไปสุขไปสุขเถิด เดี๋ยวนี้ เอ้ย นี่มีอะไรเพิ่มเติมไหมวะ อยากรู้ว่ะ มันเสริม มันเสริมแต่งอะไรมาไหม มันเพิ่มแมวเข้ามา มันก็ต้องเพิ่มอาณาจักรแมวแล้วสักอย่างเนี่ยวะ สวนแมวต้องมีอะไรบ้างดิ อะไรนะ ไอหมีทองคำเหมือนเดิม คนชอบหมี คนชอบหมี <laughs> สัตว์ แล้วตรงนี้เรามีอะไรหรือเปล่าเอ่ย จ๊ะเอ๋ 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 ไม่มีอะไรเลยเหรอ มันน่าจะเพิ่มสัตว์ประหลาดอะไรเข้ามาสักอย่างเนาะ ทำเกมต่อสู้ไม่ได้เหรอวะ ถ้าเป็นเกมต่อสู้จะดีมากเลยนะ จะเปลี่ยนใจ ผมจะกลายเป็นคนใจเกะ เลิกพูดดีกว่าแม่งไม่ไหวแล้ว กูจะอ้วกแล้ว เอ้ย อะไรวะ มันบั๊ก ไอ้เหี้ยบั๊ก ภาพ สวัสดีหมีน้อย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำให้ไอ้หมีเป็นเอเลี่ยนได้ไหม เอาดิ จงกลายเป็นฮีโร่ โอ้ บอดี้กา โอ้มันก็สิงคิมุคุเรคุเร ทำไม ทำไมทำให้มันกลายเป็นสัตว์ประหลาดไม่ได้อะ นี่พวกเจ้าเป็นใครกัน ทำไมพวกเจ้าถึงมากลายเป็น ทำไมพวกเจ้าถึงมากลายเป็นอสุรกาย โอ้ย เฮ้ย จริงด้วยไอ้ตรงนี้อะ ไอ้ตรงนี้ยิ่งน่าสนใจ ความบันเทิงสร้างสรรค์ให้เธอเสมอ เอาละไอ้เอเลี่ยนเอ็ก เตรียมตัวไว้ไอ้โง่ กูจะย่องไปหามันยังไงดีวะ เออ กูโดนเหยียบ โอ้ย แต่ว่าจะย่องหาเข้าใกล้ยังไม่ได้เลยไอ้เหี้ย จริงด้วยสิ จิโก จงฟิโลล่าตัวหน้ากู เอ้า อะไรวะ กูไม่ได้มึงไปหาเรื่องจิโกปัญญาอ่อนเหี้ย อยู่ไหนวะ จงมาหาข้าไอ้พวกโง่ อะไรนะ ไม่ได้อย่างนั้นเหรอ เอื้อ เมลคัมฟูนฟิลฟิล ไม่น่าได้วะ <laughs> ดูละ พยายามไปก็ไร้ค่า นี่สินะ พยายามความพยายามของเจ้ามันไร้ค่า เซาหลิน จงยอมรับความจริงซะ สวัสดีน้องแมว ไอ้แมวก็เป็นเอเลี่ยนไม่ได้ ไอ้เป็นหุ่นยนต์ไม่ได้ นี่มันไม่ใช่แล้ว ข้าไม่ต้องการแบบนี้ บ้านะ ไม่แต่เจ้าเองก็เป็นไม่ได้อันเหรอ นานี้ นานี้กูเด้แล้วมึงล่ะ เป็นได้ไหม เออ อะไรอ่ะ เอาวัดมึงเป็นใคร เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงเป็นใครเนี่ย มันมาจากไหนวะ สิ่งที่ข้าสงสัยก็มีแต่เจ้านั่นแหละ มึงเป็นใครเนี่ย สรุปแล้วมันได้ผลไหมวีเนี่ย เอ้า มึงยิงกูหาพ่อ เอ้า อีเวรเอ้ย ได้ทีหาเรื่องกูนะมึง เดี๋ยวจับเซ็กโบแม่ง เดี๋ยวจับเซ็กยอกแม่งเลย แตกในเธอเลยเนี่ย ทำไมเจ้า ทำไมเจ้าถึงมากลายเป็น เป็นเหมือนกับข้าล่ะ ทำไมกัน อิชะนี เออ อะไรวะ พลังงานหมดหรือไงเนี่ย แบตหมดไหม แบตหมดหรือถ่านหมด นี่เป็นการทดสอบปะเนี่ย ย่า หมู จงกลายเป็นสัตว์ประหลาดซะ ไม่เป็นอะไรเลยอ่ะ โห มันก็นำมาถึงนี่แล้ว ไอ้ปิดปฏิเวนตะไลเอ้ย เย็ดเป็ด โรงแรมม่านรูดก็อยู่เหมือนเดิม โรงแรมม่านรูด อัลลงและอ้าวแม่มาอามาดรูด อามาดรูด ที่เอาไว้เซ็กซี่ เอาไว้ตอกหีกัน ทำไมเจ้าถึงไม่เป็นล่ะ อ่ะ ทำไมเจ้าถึงไม่เป็นล่ะ อ่ะ ทำไมเจ้าถึงไม่เป็นล่ะ อะไรวะ มันพลังงานหมดแล้วเนี่ย อะไรเด็กนี่ ไอเด็กนี่มันลิดเดทลิดเดทหมดแล้ว กูอยากให้สักหลังแม่งมันเข้าได้จริงเลยตรงเนี้ย ไม่มีสักหลังเลยมันเข้าได้เลยเหรอวะ ไม่ทำสักหลังก็ทำมันทำหายแย่อู้เหี้ย ตกใจหมดอีกเวนเอ้ย วิ่งมาหาพ่อง โอ้โหเหี้ยแม่งมันวิ่งมากูตกใจจริงๆอ่ะ ตกใจจริงนะวีเนี่ย โอ้เวน สีตกใจนะรู้ไหม สีเป็นคนขวัญอ่อน ขวัญอ่อนยิ่งกว่าอะไร สีชอบความรุนแรงรู้ไหมจ๊ะ ห้องผอยังเข้าไม่ได้เหมือนเดิม มันย้อมคนไม่ได้เหรอดูดิ ฮะ นักเรียนห้ามทำร้ายคุณครูอีเวน สูตร โอเคพอแล้วแหละ ใครที่เข้ามาชมฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ